สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮง มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้ ที่วัดผีเรือล่มนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานะท่านผู้ชมเงียบจริงๆเลยแอดมินเดินทางผ่านมานะท่านผู้ชม ตามถนนหนทางแทบจะไม่มีคนเลยนะท่านผู้ชมเงียบกันมากๆเลยนะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะท่านผู้ชมเนาะ ในช่วงนี้นะท่านผู้ชมเงียบมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ในการเดินทางที่แอดมินเดินทางผ่านมานะท่านผู้ชม ทุกๆหมู่บ้านเนาะก็เงียบสงบกันจริงๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะเงียบมากๆเลย แอดมินเดินทางมาเหมือนขี่รถในถนนคนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะท่านผู้ชม คือมันเงียบมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่ ตามถนนหนทางเนาะที่แอดมินขี่รถมานะท่านผู้ชมเนาะเงียบมากๆจริงๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะมาขอตัวเลขกับไม้พายนะท่านผู้ชม ก็วิงวอนเนาะขอให้ ผีเรือล่มทั้งห้านะครับเนาะ เพิ่มแสงก่อนนะท่านผู้ชม เพราะรู้สึกว่าจะมืดๆนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ มาดูซิว่าวันนี้เราจะเจอตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ โรยแป้งก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินขี่รถมานะท่านผู้ชมเป็นชั่วโมงเลยวันนี้ แล้วก็เดินทางมาก็ตามถนนหนทางเงียบจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะ บอกเลยว่าวันนี้เงียบมากๆเลยนะท่านผู้ชม ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเนาะตามถนนหนทางไม่มีใครขับรถ มีรถวิ่งสวนคันสองคันเองนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มันก็เงียบจริงๆนะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ คือเงียบมากท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายให้ดูก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อนเนาะก่อนที่เราจะมารูปแป้งนะท่านผู้ชม ใครตาดีใครดวงดีนะท่านผู้ชมเนาะก็อาจจะเห็นตัวเลข ได้แป๊บเดียวนะท่านผู้ชมเนาะใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมมาทำบุญที่นี่บ้างนะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่ถูกหวยเนาะถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนาะก็อย่าลืมแวะมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ได้แต่บอกนะท่านผู้ชม วิงวอนเนาะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า โควิดนะท่านผู้ชม ทุกคนก็ต้อง ดูแลรักษาตัวเองนะท่านผู้ชมเนาะต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ จากโรคโควิดนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะถ่าย ให้ดูทั่วๆก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อใครมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมก็ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะท่านผู้ชม เราจะซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆนะท่านผู้ชมเนาะเอ๊ะมองไปทำไมเห็น ตรงนั้นเป็นเลข19เลยท่านผู้ชม ใครมองไปเห็นเลข19ท่านผู้ชมอยู่ตรงไม้พายอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมมันอ่ะ แต่แอดมินอ่ะมือชี้ไปให้ดูไม่ถึงนะท่านผู้ชมนะแต่มองก็สามารถเห็นได้นะตัวเลข19นะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นเลข19นะท่านผู้ชมนั่นน่ะ งวดที่แล้วออก29นะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้จะมา19หรือเปล่าท่านผู้ชม9กับ6ตัวเดียวกันนะครับเนาะ1916นะท่านผู้ชมเนาะ1991 1661นะท่านผู้ชม ขนาดอยู่บน ไม้พายเลยนะท่านผู้ชมเนาะเห็นไหมท่านผู้ชม แต่แอดมินมือคง ชี้ให้ดูไม่ได้ท่านผู้ชม ไม่มีไม้ไม่มีก้านธูปด้วย มองไปเห็นนะท่านผู้ชมนะ19นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม นั่นนะท่านผู้ชมเห็นตรงนั้นนะ19เดี๋ยวแอดมินจะวงกลมไว้ให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะ1991นะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็น1661ก็ได้นะท่านผู้ชม9กับ6ตัวเดียวกันเนาะมองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินไม่มีก้านธูปเลยท่านผู้ชมอยากจะชี้ให้ดูจังเลยนะท่านผู้ชมเนาะ1991 1661แล้วท่านผู้ชมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะมองเห็นไหมท่านผู้ชม แต่แอดมินจะถ่ายไปทั่วๆนะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินมองเห็นตัวเลขก็แหละอยู่บนไม้อะ1991 1661นะครับ แต่แอดมินก็จะถ่ายให้ดูทั่วๆนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อใครเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ อันนี้แล้วแต่ดวงนะท่านผู้ชม ดวงของใครของมันนะท่านผู้ชม สาธุไม่ผีเรือล่มดลบันดาลให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ ให้แฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเขาถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันมั่งเนาะ แต่แอดมินจะถ่ายดูให้ทั่วๆนะท่านผู้ชมเนาะ แต่จะถ่ายช้าๆทั่วๆนะท่านผู้ชม แอดมินก็ยังไม่ได้ลูบแป้งหรอกแต่เทแป้งไว้แล้ว แต่ดูซิว่าท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นตัวเลขเนาะเพราะว่าหลายๆคน ก็มองเห็นในโทรศัพท์นะท่านผู้ชมเนาะ เวลาดูเขาก็มองเห็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่แตกต่างไปกับแอดมินเนาะ ก็แล้วแต่ดวงนะครับตรงนี้เนาะดวงใครดวงมันอย่างว่านะท่านผู้ชม หลวงตาท่านก็ขยันนะท่านผู้ชมเนาะไปกวาดใบไม้อยู่ตรงนู้น พระที่นี่ก็มีแค่2 องค์เองนะท่านผู้ชมที่อยู่ในวัดผีเรือล่มเนาะ ก็มีหลวงตา2 องค์นะท่านผู้ชม แอดมินสะดุดตาที่เดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ยังไม่ได้ลูบแป้งหรอกท่านผู้ชมแต่มองเห็นอยู่เนาะ1991 1661นะครับ ที่อยู่บน ไม้พายตรงที่จับพายนะท่านผู้ชมที่แอดมิน แต่แอดมินจะวงกลมไว้ให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนตัดต่อนะท่านผู้ชม แต่แอดมินก็จะถ่ายไปให้ดูทั่วๆนะท่านผู้ชมเนาะเผื่อใครเห็นใครตาดีนะท่านผู้ชม เผื่อใครเห็นใครตาดีเนาะ ก็จะได้ มีโชคมีลาภกันไปนะท่านผู้ชม มือถือก็ไปโค้ดเอาต้นไม้ด้านหลังนะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้ก็เลยมัวมัวไม่ชัดเจนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่นะท่านผู้ชม แอดมินมองเห็นตัวเลขอยู่ที่เดียวนะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินถ่ายขึ้นไปเนี่ย นั่นแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะวงกลมไว้ให้เนาะแอดมินมองเห็น1991แล้วท่านผู้ชมที่สะดุดตาเนาะ1991 1661นะท่านผู้ชมเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะวงกลมไว้ให้ดูนะท่านผู้ชมนะเพราะตัวเลขตัวนี้มันสะดุดตาแอดมินนะท่านผู้ชมเห็นไหม น่าจะมองเห็นนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแอดมินจะ เห็นไหมท่านผู้ชมมันอะมองขึ้นไปเห็นเลยนะ1991อ่ะ1991 1661นะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลขเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลขอยู่มีเลข1เลข9เลข6นะท่านผู้ชมอยู่ข้างบนน่ะ ถ้ามองตัวใหญ่ๆก็จะเป็นเลข19เนาะแต่มันมีเลข6อยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม เอา3ตัวนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้3ตัวเลยนะท่านผู้ชม196นะท่านผู้ชมเนาะ1991 9669 1661นะท่านผู้ชมเนาะ196นะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็น169ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม1991นะท่านผู้ชมเนาะ1661นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น6996นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมแต่แอดมินจะวงกลมไว้ให้นะเพราะว่าแอดมินไม่มี มันไม่มีไม้ชี้อ่ะท่านผู้ชมแต่แอดมินจะวงกลมไว้ให้นะ แต่ที่สะดุดตาเลยมันเป็น19แล้วก็มีเลข6อยู่ด้านบนตรงหัว19นะท่านผู้ชม ถ้าอ่าน3ตัวก็จะเป็น196ท่านผู้ชมเลข6อยู่ด้านบนหัวเลข9นะท่านผู้ชมเนาะ196นะท่านผู้ชม1991 9669 1661นะท่านผู้ชมเนาะ3ตัวตรงๆ จากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ เราติดตามคลิปที่2ทางช่องคนส่องเลขนะครับเราจะมาขอ2ตัวตรงๆกับไม้พายนะท่านผู้ชมและเราก็จะ สลับข้างไม้พายนะท่านผู้ชมเนาะ196นะท่านผู้ชมเนาะ1991 1661หรือจะเป็น9669ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ